ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยพี่ๆตัดสินใจกันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะสำหรับใครที่สนใจเลื่อยโซ่ไฟฟ้าไร้สายไปไว้ใช้งานวันนี้ผมเอามาจัดกับหน้างานจริงๆไม้เนื้อแข็งเป็นไม้สนแบบนี้นะครับถ้าตัดได้เนี่ยก็คือมั่นใจในเรื่องของการใช้งานได้เลย MASARU มีเลื่อยไฟฟ้าออกมา สาม รุ่นนะครับและรุ่นที่ผมกำลังทดสอบอยู่นี้คือ SCS สี่หนึ่งห้า การใช้งานแบบทั่วไปการประกอบบาโซ่หรือว่ารายละเอียดตัวเครื่องเนี่ยผมทำคลิปแยกไว้ให้แล้วพี่ๆสามารถปัดขวาหรือว่าจิ้มไปที่โปรไฟล์แล้วกดเลื่อนดูกันได้เลยนะครับสำหรับท่อนแรกที่ผมตัดนะขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันมองไม่ชัดเพราะว่ากล้องมันดันล้มไปก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะมันตัดต่อเนื่องได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าใช้แบตเตอรี่เป็นแบบ Multi Power Turbo นะตัวนี้ก็จะทำให้การใช้งานต่อเนื่องยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับการใช้งานตัดไม้ที่มีขนาดใหญ่ด้วยบาร์ที่มีความยาวถึง สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับโดยเฉพาะต้นไม้ที่มันขึ้นเองบริเวณบ้านนะครับสามารถใช้ตัวนี้ตัดเลื่อยได้เลยนะแล้วเวลาที่มันมีกิ่งก้านเยอะๆก็สามารถใช้ตัวนี้แหละในการตัดกันได้นะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจนะก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าตัวนี้ใช้งานจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างก็ตัดสินใจกันได้ไม่ยากใช่ไหมครับ